ใช่ค่ะ
โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ฮะมีพี่คนหนึ่งนะฮะประธานในพิธีเปิดกรวยนะครับถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2566 จังหวัดนครนายก ในวันอาทิตย์ที่ 20 ที่เราที่เต็นท์แต่เสื้อเหลือง เชิญมาตั้งแถวครับ นายบัญชาชวรินทร์ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายราชสักการะหน้า และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
พระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2000 เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรม โครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย และมอบทุนช่วยเหลือเยาวชนพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสิ่งจึงกำหนดจัดโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตร
มอบทุนการศึกษาต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ท่านได้ ช่วยกันนะครับสนับสนุนว่าทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อการศึกษา นะครับยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย ทุกปีทุกปีก็จะมี มูลนิธิทั้งมาทำงานตรงนี้ก็มีโอกาสได้อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำงานที่กระทรวงก็จะเห็นว่าก็คือส่งกลับมาให้กับลูกหลานชาวนครนายกปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีชุดร่วมจิตน้อมเกล้าอย่างเช่นท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านประชาสัมพันธ์ในจังหวัดแล้วก็หลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็จะเห็นว่าสำหรับคนเป็นผมถือว่า ถ้าในส่วนตัวสละกำลังกายแรงใจนะครับมาช่วยให้กับน้องๆจะได้มีทุน
โอ้วันนี้สาธารณสุขบอกว่าไม่ต้องใช้ซาวครับนะฮะทำตามเลยนะครับ
ซูเปอร์แมน
เช่นเดียวกันกลับข้างครับกลับข้างครับท่านพัฒนาการจังหวัดทำเหมือนซุปเปอร์
ขา
ข้างขวาครับ
ไว้
ก้มลงไปแล้วแตะพื้นฮะแตะพื้นครับ แตะพื้นครับโอ้ยแตะพื้นนะแตะพื้นแตะลงไป
ไขว้ขาซ้ายแตะ
ผมใหญ่แล้วถ้าใคร รูปร่างไม่ ทางซ้ายทางขวานะครับ ยืดออกไปนะครับ
ค่ะ
ยืดไปแล้วทำไงต่อครับตอนนี้ ยืดเฉยๆ
กางแขนออก
กางแขนออกไประยะครับระยะกางแขน
ค่ะ
นะ ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตอนนี้ขยับออกมาครับ
กางประสานไว้บนศีรษะ ก็ลงมาย่อขา
ครับ ย่อลงมานะครับ ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ด้วยความจุนทรัพย์ผู้สื่อข่าวอาวุโสของจังหวัดนครนายกขอขอบคุณคุณเจษฎา
2 นับไปแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นใคร อีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
ครับ
ท่านรองท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะ
ท่านสมกิจใจสารสิทธิ์นะถ่ายรูปกันด้านหน้านะ
ขอกราบเรียนเชิญนะคะ
เอาสื่อของ นะฮะมีรางวัลนะครับ1 2 3ตรงเวลาด้วยนะครับใจจุดนี้นะ ตอนนี้เราก็มาดูกันโอ้โหนี่แต่ละคนก็ออกกำลังกายนะฮะ
ไปแล้วครอบครัวได้ดูนะคะว่าวันนี้ได้มาถึงเขื่อน
ครับ ลองหนึ่งลองสองเจ้าหน้าที่
ค่ะ
คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเพิ่งย้ายมาเข้าได้ใจครับกำลังสูสีมากเลยครับตอนนี้ครับ มาแล้วที่สี่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าของเรานะคะ สบายสบายมากเข้าเส้นชัยค่ะ
30 วินาที
นะคะเดี๋ยวเรา
ที่ไหนนะครับเนี่ย
จากไหนคะพสจเก็บภาพสวยๆให้เราได้ชม
เอาวิ่งมาเก็บภาพสวยๆ
เชิญเลยค่ะอ้าวอีกนิดเดียวอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้าว
อ้าวอีกอึ๊บอึ๊บ
อบตสาริกา
อย่าแซงหัวหน้านะตอนนี้นะอย่าแซงหัวหน้านะ
อบตหนองแสงนะคะอบตค่ะตอนนี้กำลังจะเก็บภาพชุดใหญ่
ชุดใหญ่ใจกระพริบไปแล้
เข้าเส้นชัย
ว ท่านนะครับเปิดเป็นคุณปราการชนแกวิ่งสองรอบด้วยนะกันน็อกรอบเลยอ่ะ
โอ้ท่านมือดีมากเลยนะคะนกรอบ
มวลชนะเลิศ เริ่มโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
จังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ในค่ายจักรพงศ์นะครับตอนนี้นะวิ่งนำทหารอยู่เป็นประจำวิ่งทุกวัน
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้เห็นภาพบรรยากาศ